ค่ะ วันนี้มีลูกค้าเอามรกตมาให้ตรวจนะคะ โดยที่ลูกค้าต้องการจะทราบแหล่งกำเนิดของมรกตเม็ดนี้นะคะ ลูกค้าต้องการที่จะทราบว่ามรกตเม็ดนี้ เป็นมาจากโคลอมเบียหรือมาจากแซมเบีย คราวนี้ก็คือเราจะต้องทราบ ลักษณะการเกิดของมรกตโคลัมเบียและมรกตแซมเบียจะไม่เหมือนกัน มรกตโคลัมเบียเนี่ยจะเกิดจาก จะจะพบอยู่ในสายน้ำแร่ร้อนหรือที่เราเรียกกันว่า hydrothermal deposit ในขณะที่มรกตของแซมเบียเนี่ย จะเกิดในหินแปรที่เราเรียกว่าหินชีส ดังนั้น มรกตโคลัมเบียเนี่ย เนื้อถึงจะใสกว่านะคะแล้วก็จะมีธาตุเหล็ก อยู่ในเนื้อแร่อยู่ในเนื้อพลอยน้อยกว่า ดังนั้นมรกตโคลัมเบียนี่จึงจะมีสีเขียวสดใส ไม่เข้มมากเหมือนกับมรกตแซมเบีย และอีกอย่างเมื่อเราดูจากตำหนิภายในนะคะมรกตโคลัมเบียเนี่ยเราจะพบผลึกแร่ไพไรต์ แล้วก็ผลึก ผลึกแร่พวก แร่ควอตซ์แร่อัลไบต์เป็นลักษณะจะเป็น รูปผลึกรูปทรงทางเรขาคณิต ที่ ใสไม่มีสีนะคะ แล้วก็ ตำหนิอีกอย่างหนึ่งก็คือของเหลวที่อยู่ในมรกตโคลัมเบียเนี่ย จะเป็นรูปแท่งยาวๆแล้วก็มีขอบขรุขระที่เขาเรียกกันว่า Jagged Fluid Inclusion แล้วก็ มรกตโคลัมเบียนี่จะ ไม่พบพวกแร่สีเข้มเช่นแร่ไมก้าดำหรือไบโอไทต์ อันนี้เป็นลักษณะที่เราพบในมรกตเม็ดที่ลูกค้าเอามาตรวจนะคะเพราะนั้นก็เลยสรุปได้ว่า มรกตเม็ดนี้เป็นมรกตโคลัมเบียค่ะ